ตบมือต้อนรับโรงเรียนหาดปากเมงค่ะ
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอเล่ แอบแบ๊วแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอเล่ ไม่ใช่สตอเบอรี่
กราบเรียนท่านคณะกรรมการ
สวัสดีคุณครู
และผู้ชมทุกท่านค่ะ
พวกเราทีม
ไซโชว์
พวกเรามาจากโรงเรียนหาดปากเมงอำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต2ค่ะ วันนี้พวกเราดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ
ที่ได้มาแสดง Science Show ในครั้งนี้ ก่อนอื่นเรามารู้จักสมาชิกของเรากันก่อนนะคะ ขวามือค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกฤษดากุลจิค่ะ ชื่อเล่นชื่อมดค่ะ
ซ้ายมือค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุริตาสุเสนชื่อเล่นชื่อเอ๊ะค่ะ
และที่ขาดไม่ได้คือ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงตมิชาแก้งเก็บค่ะ ชื่อเล่นชื่อเตยค่ะ และวันนี้พวกเรามีความสนุกและความรู้มาให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆ
รับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
การแสดงชุดที่หนึ่งมีชื่อว่า
มีชื่อว่า
น้ำหายไปไหนหมดค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมี เหยือกน้ำค่ะ และก็แก้วน้ำ6ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะคะว่า น้ำหายไปไหนหมด เรียงแก้ว3ใบนะคะ จากนั้นเทน้ำลงไปในแก้วใบที่1ค่ะ เพื่อนๆจำให้ดีนะคะว่าแก้วใบไหนมีน้ำอยู่
จำให้ดีนะคะ
คนซื่อตรงไปตรงมาวันนี้
ใบไหนคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าแก้วใบนี้ใช่หรือเปล่า ขออาสาสมัครหนึ่งท่านค่ะ
หนึ่งท่านค่ะ เชิญเลยค่ะ
ยอมจำนนให้ฉันโดยดีสตรอเบอรี่
ขออาสาสมัครหนึ่งท่านค่ะ
มันมีเยอะแยะแต่ระวังให้ดีผู้ชายมีน้อยเป็นห่วงคุณพี่รู้หน้าไม่รู้ใจเด็ดเสร็จพวกฉันนี้
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเคะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ เดี๋ยวเราจะให้ผู้กล้ายืนหันหลัง และเราจะสาดน้ำแก้วน้ำที่เพื่อนๆไม่ได้เลือกกันก่อนนะคะ ยืนหันหลังเลยค่ะ นับพร้อมกันนะคะ1 2 3 ตูม
จูม
ไม่มีน้ำ อีกแก้วล่ะคะ1 2 3 ตูม
1 2 3
ไม่มีน้ำ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแก้วใบที่เพื่อนๆเลือกนั้นจะมีน้ำอยู่หรือเปล่า เอ้า 1 2 3
1 2 3โอ้โห เตยเมื่อกี้เรายังเติมน้ำอยู่ในแก้วอยู่เลยนี่ ทำไมตอนนี้น้ำหายไปหมดแล้วล่ะ
นั่นสิน้ำหายไปไหนหมดล่ะเตย
ก่อนที่เราจะทราบว่าน้ำหายไปไหนหมด เรามามอบของรางวัลให้ผู้กล้าของเรากันก่อนดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า
เพราะว่า
โพลิเมอร์ที่อยู่ในผ้าอ้อมสำเร็จรูปนั่นเองค่ะ โพลิเมอร์นี้นะคะ เป็นสารโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่ประกอบด้วยโมโนเมอร์ ถ้ามีโมโนเมอร์เหมือนกันเราเรียกว่าโมโนเมอร์ ถ้ามีโมโนเมอร์เหมือนกันเราเรียกว่าโฮโมโพลิเมอร์ แต่ถ้าโมโนเมอร์ต่างกันเราเรียกว่าเฮเทโรโพลิเมอร์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นอย่างนี้นี่ แล้วเราจะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรคะ
ประโยชน์มีมากมายค่ะ เช่นผ้าอ้อมเด็กสำเร็จรูป ผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่ และผ้าอนามัยสำหรับสุภาพสตรียังไงล่ะคะ
แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เรายังมีการแสดงชุดที่2ที่มีชื่อว่า
มีชื่อว่า
ร้อยลูกโป่งค่ะ
ร้อยลูกโป่งและร้อยลูกโป่งกับอะไรล่ะคะคุณมด
ก็ร้อยกับเข็มยังไงล่ะคะ
แล้วลูกโป่งจะไม่แตกหรือคะ
นั่นสิ ทำได้จริงเหรอคะ
ทำได้สิคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักอุปกรณ์ของเราก่อนนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีลูกโป่งและเข็มร้อยมาลัยค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องเป่าลูกโป่งก่อนค่ะ จากนั้นเราก็นำเข็มแทงเข้าไปในลูกโป่งค่ะ
ว้า
ว้าวสำเร็จแล้วทำได้ยังไงเนี่ย
วสำเร็จแล้วทำได้ยังไง
ถ้าอยากรู้ก็ลองทำเองดูสิ
เราไม่กล้าหรอกเอาไปให้เอ๊ะเถอะ
เราก็ไม่กล้าถ้าอย่างนั้นเราขอผู้กล้าหนึ่งท่านค่ะเชิญเลยค่ะ สองท่านค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
คนซื่อตรงไปตรงมาวันนี้กล้าที่จะเปิดใจ
ปากมิ่ง
หัวใจอยากมีคนรู้ใจสักคนคนแรงๆอย่างฉันคนนี้มีสิ่ง
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ เดี๋ยวเราจะให้ผู้กล้าของเรานะคะเป่าลูกโป่งนะคะ
เป็นห่วงคุณพี่รู้หน้าไม่รู้ใจเด็ดเสร็จพวกฉันนี้
เสร็จแล้วก็มัดลูกโป่งเลยค่ะ
อยู่ในนี้
เสร็จแล้วลองนำเข็มแทงเข้าไปในลูกโป่งดูนะคะ
แต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอร์เล่ แอบแบ๊วแต่ภายนอกแต่
เก่งยังเลยค่ะ แล้วลูกโป่งแตกได้ยังไงล่ะคะ
ก่อนที่เราจะทราบคำตอบนะคะเรามามอบของรางวัล
ขอบคุณค่ะ
แอบแบ๊วแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอร์เล่
พูดไม่ต้องมัด
สตอเบอรี่
โอ้ยตุ้ยหมดเวลาเลยยังมัดอยู่เลยล่ะ
ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า
เพราะว่า
ในแต่ละส่วนของลูกโป่งนั้นจะมีความยืดหยุ่นไม่เท่ากัน ถ้าเราแทงเข็มเข้าไปตรงส่วนที่ยืดหยุ่นน้อยลูกโป่งก็จะไม่แตกแต่ถ้าเราแทงเข็มเข้าไปตรงส่วนที่ยืดหยุ่น แต่ถ้าเราแทงเข็มเข้าไปตรงส่วนที่ยืดหยุ่นมากลูกโป่งก็จะไม่แตกแต่ถ้าเราแทงเข็มเข้าไปตรงส่วนที่ยืดหยุ่นน้อยลูกโป่งก็จะแตกไงล่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเหมือนยางในชีวิตประจำวันที่เราใช้ในการฝังเข็มเพื่อเป็นการรักษาโรคใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
แต่เรายังมีการแสดงอีกหนึ่งชุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะการแสดงชุดที่ 3 มีชื่อว่า
มีชื่อว่า
ปืนใหญ่ล่องหนค่ะแต่ก่อนอื่นเราต้องขอตัวช่วย3ท่านก่อนนะคะเชิญเลยค่ะ
อุปกรณ์เอาไว้ให้ได้รู้กันหน้าใสๆระวังเด้อพี่
อุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่นะคะแก้วน้ำ3ใบและปืนใหญ่ค่ะ
สตรอเบอรี่
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สตรอเบอรี่
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
มันมี
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ ทีนี้ให้เพื่อนๆถือแก้วคนละ1ใบนะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ ค่ะถือแก้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะทำให้แก้วล้มนะคะ นับพร้อมกันนะคะ
1 2 3
เย้ล้มแล้ว เก่งจังเลยค่ะ
ลงไปที่สองนะคะ
ลองไป
1 2 3
1 2 3
เย้ล้มอีกแล้ว
ลงไปสุดท้ายนะคะ
1
1 2 3
1 2 3
เย้สำเร็จแล้วเก่งจังเลยค่ะ
แล้วแก้วล้มได้ยังไงล่ะคะเนี่ย
ได้สิคะแต่ก่อนที่เราจะเฉลยเรามอบของรางวัลให้เพื่อนๆของเรากันก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนักถึง
เมื่อเราตีฝาถังจะเกิดการสร้างคลื่นและดันอากาศที่อยู่ในถังที่เจาะรูเอาไว้แล้วอากาศจะเดินทางไปกระทบกับแก้วที่ฝังอยู่จึงทำให้แก้วล้มได้ยังไงล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็เหมือนอย่างที่เราเจาะกระป๋องนมข้นหวาน2รู และพอเราเป่าอีกรูนึงนมข้นหวานจะไหลออกมาจากอีกรูนึงใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมล่ะว่าวิทยาศาสตร์ทำให้เรารอบรู้ได้ไม่ยากเลย วิทยาศาสตร์คือคำตอบความรอบรู้
วิทยาศาสตร์คือคุณครูทดลองผล
วิทยาศาสตร์คือเรื่องจริงทุกสิ่งตนวิทยาศาสตร์คือความรู้ล้นเหลือพรรณนา
วิทยาศาสตร์คือความรู้ล้นเหลือพรรณนา วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยาก
วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ